สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะน้องฝนก็มีรถเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันนะคะสำหรับพี่ๆคนไหนที่กำลังมองหารถใช้งานนะคะสักคันหนึ่งนะคะ วันนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ อีซูซุ มิวเอ็กซ์ นะคะคันนี้เลยเนาะเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆร้อนๆนะคะคันนี้นะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ ผ่อนแค่ 10,000 เท่านั้นนะคะ พี่อันนี้น้องฝนคิดแบบฟรีดาวน์เนาะใครที่แบบว่าประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ รถทุกคันของเราฟรีดาวน์ได้หมดทุกคันเลยนะคะพี่ๆค่ะใครที่สนใจอยู่นะคะ หรือใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ รถครอบครัวผ่อนเบาๆนะคะฟรีดาวน์ห้ามพลาดเลยนะพี่ๆค่ะห้ามพลาดเลยนะคะ เพราะว่านานๆกว่าจะเข้ามาครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้ฝนจัดมาให้แล้วนะคะ Isuzu นะคะ มิวเอ็ก 3.0 DVD Navi นะคะคันนี้ปี 2017 ราคาแค่ 639,000 บาทเท่านั้นค่ะพี่ๆค่ะตัวรถสวยสภาพเดิมนะคะ ของเรารับประกันรถไม่มีชน ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ ไมล์แท้ 100%นะใครที่สนใจอยู่นะคะ อยากจะสอบถามเรื่องรายละเอียดการออกรถนะคะ ก็สอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ ไม่ว่าอาชีพอะไรนะคะ อยากจะมาออกรถกับน้องฝนออกได้ทุกอาชีพ ให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะพี่ๆคะพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 นะคะ 081-093-2445 โทรมาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ ไม่ว่าพี่ๆอยู่ที่ไหนนะคะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้าน มีบริการส่งรถให้ถึงหน้าบ้านนะคะ พี่ๆคะสนใจก็ติดต่อน้องฝนมาได้เลยนะคะพี่ๆ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูสภาพตัวรถคันนี้กันดีกว่านะคะ นี่คันนี้คือสีน้ำตาลนะคะ สีสวยด้วยนะคะ นานๆกว่าจะเข้ามาทีนึงเนาะวันนี้ก็จัดมาให้แล้วนะคะ นี่เลยอันนี้ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้ทำความสะอาดเนาะเดิมๆอยู่นะเพิ่งมาถึงเลยสดๆร้อนๆนะคะเผื่อใครที่หาอยู่นะคะ รีบตัดสินใจเลยนะพี่สภาพตัวรถสวยแน่นอนนะคะ มั่นใจได้ของเราไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมไมล์แท้ 100%ทุกคันเลยนะคะนี่ค่ะ อ่ะกระจังหน้าก็จะมีอีซูซุนะคะ แล้วก็จะเป็นโครเมียมเนาะ นี่ค่ะ ดวงไฟไม่มีคราบเหลืองเลยใสกิ้งใสสะอาดเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกมาให้ 2 จุดคาดด้วยโครเมียมนะคะ ตัวรถสวยเดิมนะคะ นี่ค่ะ ฝากระโปรงไม่มีริ้วไม่มีรอยเลยนะคะนี่ค่ะ นี่ สวยไหมเอ่ย <laughs> เดี๋ยวก่อนออกรถนะคะ เรามีช่างตรวจให้มากกว่า 30 จุดเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้นะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะของเรานะคะ รับประกันด้วยนะคะ ไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีน้ำท่วมนะคะ รถเดิมๆนะคะ แล้วก็มีผลตรวจรถรวนใจนะคะ ให้มากกว่า 274 จุดนะคะ เป็นบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมมาไหมคือตรวจเช็คให้หมดเลยนะจ๊ะพี่จ๋ามาค่ะยางเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะคะ ทั้ง4เส้นเนาะแล้วก็ล้อแม็กเดิมๆโรงงานนะคะนี่ค่ะ นี่เพิ่งเข้ามาอย่าเพิ่งตกใจนะนี่กระจกก็จะเป็นโครเมียมนะคะมาพร้อมกับไฟเลี้ยวนี่มีคิ้วมาให้ด้วย นี่ค่ะ แล้วก็ประตูมือจับก็จะเป็นโครเมียมนะคะมีบันไดขึ้นให้ นี่เลยอ่ะเดี๋ยวเราดูภายใน นี่ค่ะพี่ๆภายในก็โอเคสภาพยังปกติอยู่นะ <laughs> นี่เบาะนะคะเป็นเบาะหนังนะคะสีครีมเนาะเดี๋ยวไปล้างเดี๋ยวไปขัดให้เนาะ อันนี้เลย แล้วก็ control ด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ตัดด้วยลายไม้เล็กๆน้อยๆแล้วก็มาด้วยสีครีมตรงนี้นะคะพี่ๆหน้าจอนะคะสัมผัสได้นะคะแอร์ออโต้นะคะเกียร์ออโต้นะคะนี่เลย เบรกมือธรรมดาเนาะแล้วก็มีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องนะคะพี่ๆนี่เลยพวงมาลัย multifunction นะจ๊ะนี่ค่ะ บอกเลยว่าใครได้รถไปจากเสรีไทยไปใครได้รถไปจากที่น้องฝนไปนะคะพี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานอย่างแน่นอนนะคะได้รถสวยเอาไปขับอย่างแน่นอนนะคะรถของน้องฝนทุกคันนะคะเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า274จุดนะคะมีบริษัทนอกที่ทางเสรีไทยนำเข้ามาให้ตรวจเช็คว่ารถคันนี้ชนมาไหมพลิกคว่ำมาไหมน้ำท่วมไหมคือตรวจเช็คให้หมดเลยนะนี่เลย นี่กับตัวนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะนี่ค่ะ พี่ๆบอกเลยว่ารถคันนี้สวยเดิมแท้แน่นอนนะคะตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะ นี่ค่ะ นี่เลยพี่ๆตัวรถสวยมากนะคะเหมือนใครที่หาอยู่นะอย่ามัวแต่มองนะเดี๋ยวรถจะติดจองหมดนะคะใครที่หารถครอบครัวผ่อนเบาๆนะคะน้องฝนก็จะแนะนำเลยนะคะนี่คันนี้ก็คือผ่อนเบามากนะผ่อนแค่ 10,500 11,000 เท่านั้นพี่ได้รถครอบครัวเอาไปใช้งานเลยนะได้รถครอบครัวเอาไปขับเลยนะนี่ค่ะนี่ แผ่นยางรองอะไรก็มีนะคะครบเลยนะคะนี่ค่ะ ที่ชาร์จแบตอะไรก็มีให้นะคะพี่ๆก็คือเนี่ยจอทีวีอะไรก็มีมาให้ครบนะคะเอานี้มีรอยยันด้วยนะเดี๋ยวเอาไปขัดเดี๋ยวไปล้างให้นะคะพี่ๆนี่ อันนี้คือรถสภาพยังไม่ได้ทำอะไรยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะสภาพเดิมๆอยู่นะเหมือนพี่ๆคนไหนที่สนใจพี่ๆคนไหนที่กำลังหาอยู่นะคะพี่ๆรีบตัดสินใจเลยนะพี่ได้รถสวยเอาไปใช้งานได้รถสวยเอาไปขับนะคะมีใครบ้างไม่สนใจมีใครบ้างที่ไม่ชอบเนาะได้สภาพรถดีๆแบบเนี้ยรีบตัดสินใจได้เลยนะคะพี่ๆขารถของเรามีน้อยด้วยนะคะเหมือนใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะอยากได้เอาไปใช้งานสักคันนะคะก็สามารถสอบถามน้องฝนได้เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังนิดนึง นี่ค่ะ นี่ ตรงนี้ก็เปิดได้เนาะนี่สวยมากพี่ๆ มาค่ะเดี๋ยวเราดูฝั่งนี้นิดนึง อ่ะ นี่ค่ะ นี่เลยกว้างขวางมากพี่ๆจ๋า สภาพสวยเดิม นี่ตรงนี้ก็มีที่วางแก้วน้ำให้2ช่องเนาะ สภาพเบาะด้านหลังก็ตรงนี้พับได้ 40-60 นะ เดี๋ยวต้องพับตรงนี้ก่อน น้องฝนมีมือเดียว มันต้องพับได้นะคะพี่ๆขาพับได้ 60-40 นะคะ ด้านหลังตรงนี้เนาะนี่ตรงนี้ก็พับได้นะคะ นี่ตรงนี้หรือว่าจะมีคนนั่งก็นั่งได้นะคะพี่ขานี่เลยนะคะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะคะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงนะคะพี่ๆขาแล้วก็นี่ ลวดลายอะไรมีมาครบลายไม้นะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้นะคะพี่ๆสวยงามกันเลยทีเดียวอ่ะเดี๋ยวเรามาดูฝั่งคนขับกันบ้าง นี่ค่ะ ได้ในส่วนของพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ ฝั่งซ้ายควบคุมเกี่ยวกับเครื่องเสียงวิทยุนะคะตกใจว่าทำไมเบาะมันเลื่อนเพราะว่าขาไปโดนนะเบาะปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะคะ อันนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้เนาะ นี่ค่ะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะจ๊ะ เครื่องเสียงวิทยุอะไรใช้งานได้ปกตินะคะ แล้วก็มีปุ่ม Cruise Control มาให้ด้วยนะคะ นี่ด้านหน้าก็ยังคงสภาพดีอยู่นะจ๊ะพี่ๆ ใครที่สนใจเนาะนี่อ่ะ มีที่ล็อกข้างล่างตรงนี้ด้วยนี่ค่ะ มีไฟกระพริบด้วย โอเค ลูกเล่นอะไรก็เยอะอยู่นะนี่ค่ะ ให้ดูเลยว่ารถสภาพเพิ่งเข้าของเราเป็นแบบไหนสภาพสวยไหมพี่ๆมั่นใจได้เลยไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน นะจ๊ะ ตัวนงตัวน็อตไม่มีรอยแกะรอยขยับนะจ๊ะน็อตเดิมโรงงานน็อตเดิมป้ายแดงจ้ะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นที่ล็อก รถนะคะ แล้วก็ที่ล็อก กระจกนะคะออโต้บานคนขับเนาะแล้วนี่ไม่ได้ออโต้เนาะนี่ค่ะ นี่เลย ไม่มีริ้วไม่มีรอยสภาพโค้งสวยงาม ตรงนี้ก็ ล็อกออโต้นะคะ ล็อกได้โดยไม่ต้องใช้กุญแจเนาะ สำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ อยากจะได้รถนะคะ ครอบครัวนะคะ เอาไปใช้งาน อยากจะได้รถครอบครัวเอาไปขับนะคะ พี่ๆสามารถสอบถามน้องฝนได้เลยนะคะ รถทุกคันของเรามีการตรวจเช็คให้มากกว่า 274 จุดนะคะ และมีบริษัทนอกนะคะ เนี่ยก็คือบริษัทนอกเข้ามาตรวจเช็คให้ของมากกว่า 274 จุดนะคะ แล้วก็ทางเสรีไทยนะคะ ตรวจเช็คให้อีกก่อนออกรถนะคะ 30 จุดนะคะ ใครที่สนใจอยู่นะคะ อยากจะได้รถครอบครัวเอาไปใช้ อยากจะได้รถครอบครัวเอาไปขับนะคะ ก็สามารถสอบถามติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ 081-093-2445 081-093-2445 โทรมาปรึกษาได้เลยนะคะ ประวัติดีก็ฟรีดาวได้นะคะ ไม่ว่าเอกสารอะไรนะคะทำอาชีพอะไรก็สามารถออกรถกับน้องฝนได้ ออกได้ทุกอาชีพให้มีแหล่งที่มาของรายได้ให้ชัดเจนนะคะ ก็ออกรถกับเราได้แล้วเนาะสำหรับพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ร้านมีทั้งหมด 3 สาขานะคะสำนักงานใหญ่อยู่กรุงเทพมีนบุรีนะคะหนองจอกเนาะแล้วก็อยู่สุราษฎร์ธานี 2 สาขา สุราษฎร์ธานีอยู่ที่สี่แยกตาปานนะคะ ที่น้องฝนไลฟ์สดที่น้องฝนอัดคลิปอยู่ณตอนนี้นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสาขาอยู่ทางไปสนามบินนะคะ ใกล้ที่ไหนก็แวะกันเข้ามาดูรถแวะกันเข้ามาชมรถได้นะคะ ของเรานะคะจะส่งให้ถึงที่นะคะ บริการอย่างประทับใจไม่ว่าคุณลูกค้าอยู่ที่ไหนนะคะ คุณลูกค้าจะแค่แจ้งกันเข้ามานะคะน้องฝนก็ไปให้ถึงที่ค่ะสำหรับพี่ๆคนไหนสนใจนะคะ เรามาบอกโปรโมชั่นนิดนึงนะคะ จองออกรถเพียง 999 บาทขับฟรี 90 วัน ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 2.59 เท่านั้น ประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ฟรีขัดเคลือบสีให้ใหม่ทั้งคัน ฟรีถังน้ำมันเครื่องนะคะ สนใจก็ติดต่อน้องฝนได้เลยนะคะ แล้วก็มีบัตร SRT ฟรีค่าแรงตลอดอายุการใช้งาน โทรหาน้องฝน 0810932445 นะคะ 0810932445 โทรมาปรึกษาได้เลยค่ะ ถ้าไม่หลับก็รับตลอดนะคะประวัติดีก็ฟรีดาวน์ได้นะคะ ใครสนใจ อีซูซุ มิวเอ็ก 3.0 DVD Navi คันนี้ปี 2017 ราคาแค่ 639,000 บาทเท่านั้น สนใจก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ